ถ้าหอดยากันยุงเลย เผือกหน่อยออกไหม ปลูกดอกเดียว บ่แม่นเห็ดปวกหมู่เนาะโอ้มันเฒ่า มันเกิดใหม่ซะ
สิย่างลงไปอันหน้าพ่อใหญ่เงินมึงมาแล้วบ่
โอ้ยมันบ่ออก
มันบอกแต่บ่
อืม
มันสิไปออกใส่สัน พ่อใหญ่สารบอกกูว่าเขาไปเอาอยู่หัน
โอ้ยอยู่หันก็ห้อยหาสี่หาดอกหนึ่ง พุ่นเราลงน้องอีโลพุ่นเจ้ามาเสียพ่อใหญ่สาร
บ่ เจ้าว่ากูเอิ้นอีกีมาทางนี้ตัว
ทางนี้บ่มีอย่ามาหา
ไปสันไปไป
พุ่นไปพุ่น
อีกีนี่อีสน
พุ่นไปพุ่นพุ่น ทางหน้าพ่อใหญ่ไว้
ไปไปกูสิไปน้ำมึงนี่ละบานนี่ ว่ามาแล้ว
แต่เป็นหมู่เป็นหมู่ อืม จักอันไหนเป็นอันไหน จะกินได้กินบ่ได้ น้อยๆก็รอแกเลย หมู่กับหมู่บ่คือบ้านเขา โอ้อีหยังนี่ที่ปิอยู่ มุนแอบแหบ ตาบน้อย ปวดข้อหัก เออ อยู่พี่ อยู่หมองเก่า อยู่พี่มาพี่ เก็บให้ปวกตาบอยู่ บอกให้หาให้ปวกตาบปันหนีไปใส่หรอ สองดอกเห็นบ่เห็ดละโงก
อ้าวกูก็ย่างมานี่ต้องหัน
เห็ดละโงกจุ่มพร้อม จุ่มจุ่มหนึ่ง
แล้วนี่ที่มึงเที่ยหานี่บ่นี่
นั่น นั่นแหละ
บ่สน
ข่อยก็ยังว่าหาเห็ดปวกตาบเด้ออย่าหนี
หาอยู่กูหาอยู่กูบ่เห็น
เจ้าปลายถิ่มไว้
กูก็บ่จักแล้ว
นอน
ดอกงามอยู่ตัวละเนาะ
นอนปองงองอยู่ ยามเดี๋ยวแกงหวานจน
ได้เสียแล้ว
กวดจนพ้นติมุน หัวเฮ็ดหยัง แต่นก็เจ้าสิว่าความสุขของมันปล่อยมันเฮ็ดไปว่าซั่น อุ้มให้ปวกตาไว้ให้ละโงกละทั้งหน้าขี้ แม่นเบิด ว่าให้ละโงกจนบานเนาะ มา ไข่หน่อยๆ ได้สิเต็มกระปุแล้ว พอหักเบิดละให้เปิงก็ได้ ถึงให้ละโงก ก็ได้อยู่เนาะค่ะเห็ด ก็เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ ขาก็ใหญ่เห็ดตุปุอยู่ เป็นเตาหวาน ค่ะจังได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ ก็สิกลับแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ